เมื่อวานนี้เราไปเยี่ยมน้องช้างที่น้ำตก คลองพลูนะคะ ที่เดิมที่เราเคยไปเนี่ย เราเห็นว่าไม่มีนักท่องเที่ยวอาหารช้างไม่เพียงพอ แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะซื้ออาหารช้าง1คันรถ เพื่อที่จะเลี้ยงน้องช้างทั้งหมด 11 เชือกนะคะ เดี๋ยวเราโทรหาป้านัดวันและเวลาเพื่อให้อาหารช้างมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะป้า
จ้าเบอร์ใครคะเนี่ย
ป้าที่ไปหาน้องปีใหม่วันนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อจ้าจ้า
ค่ะป้า เราสนใจจะซื้ออาหารเลี้ยงช้างค่ะทั้ง 11 เชือก พรุ่งนี้ให้รถมาส่งได้ไหมคะ ได้กี่โมงอะคะ แล้วเดี๋ยว
พรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้บุ๋มไปจ่ายเงินหน้าปางเลย ค่าอาหารช้าง
โอเคเดี๋ยวป้าโทรบอกรถหน่อเขาก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวป้าโทรไปนะคะ
ได้ค่ะป้า โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะป้า
จ้าพอดีคือโทรหากันแล้วพรุ่งนี้ก็จะมาให้แต่เช้าพอดีตอนนี้คุณก็มาประมาณ9
ค่ะ
โมงนะคะมันจะได้ดีหน่อยช่วงเช้ามันจะเย็นหน่อยนึงแต่ช่วงกลางวันมันจะร้อน
เก้า โอเค มันจะร้อนน้องช้างด้วยนะคะ พรุ่งนี้ 9 โมงที่ปางช้างน้ำตกคลองพลูนะคะ
จ้า จ้า
โอเคเจอกันค่ะ
จ้า
เดี๋ยวบุ๋มเอาเงินไปจ่ายให้กับรถเลยค่ะ
จ้าโอเคค่ะ confirm ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
อาหารมาให้แล้วค่ะโอ้
นี่ไปกินด้วยกัน
อันนี้จะอยู่ได้อีก3 วันนะคะ1,000ปกติมันต้อง1,000 1 วัน แต่นี้ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อย เราก็ต้อง
โอเคนิดนึงค่ะ
ค่อยๆแบ่งกิน
หนึ่งเดี๋ยวพันหนึ่งเดี๋ยวเราไปข้างนอก
อ่ะ เอาไหมคะ โอ้
บุญอยู่อันนี้คือบุญอยู่ค่ะ
ย บุญอยู่ บุญอยู่ขอจับหน่อย
อันนี้เดี๋ยวไว้ให้ อืม
ควายไม่มีคนดูแล อ่ะ เดี๋ยวเราเอาช้างไปให้
ไปเลี้ยงน้องใหม่หน่อยนึง เอาไปเลี้ยงข้างนอก
โอ้ นี่ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะ
เดี๋ยวละเอ้าโอ้ยหนัก
ไอ้ โจ ว้ายโจ
อืม
เดี๋ยวมีอีกคันรถนะ เอาลงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปข้างนอกนะ น่ารักมากเลย ปีใหม่
ยื่นเลยค่ะ น้ำส้มอันนี้น้ำส้ม
ลูก จ้า
น้องกุ้งน้องกุ้งกินนะ
จ้า
อันนี้ค่ะเอาไปใกล้ๆตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อพลอย
ชื่อน้องพลอยค่ะ
พลอยจับได้ไหม
จับได้
พลอยอุ้ยขนตายาวมากเลยอ่ะน้องพลอยน่ารัก
หนูจับได้ลูก
กินเยอะๆนะคะ
จับเลยครับ
ระวังระวังไอ้นี่มันฟาดหน้าหนูนะ
เออหนูจับเลย
กินไหน
ไป
เป็นนี้ก่อน
โอ้ย
อีกแค่หนึ่งคุณพลอย
กันโดน
อันนี้50 ปี
อะไรก็ระวังที่มีแล้ว
อุ้ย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 
อ่า
แล้วสะบัดฝุ่น
อ๋อสะบัดฝุ่นก่อน
หนูนี่มายืนตรงนี้ลูก
อ่ะไปหาคุณลุงไปหาคุณลุงค่ะ
ไปหาลุงไปหาลุง
ยืนมายืนสองข้างเออจับก็ได้เออ
ชอบเหลือเกินช้างอ่ะรักมากเลยรักช้างมากเลย
ไอ้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงยาก
เป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชาย
เฮ้ยมันมีงาด้วย
ใช่ถ้าเป็นผู้ชายจะงายาวๆหน่อย
มีนิดเดียว
ถ้าผู้หญิงจะมีงานิดเดียว
เจ้าหนูขึ้นเหรอ
คุณลุงเชิญชวน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขึ้นเด้อ
ค่ะ
หาเงินหาทองร่ำร่ำรวยรวย
คุณลุงอยากจะให้นักท่องเที่ยวหรือคนอื่นมาช่วยช้างไหม
ขอให้นักท่องเที่ยวมาช่วยช้างบ้างช้างกำลังตกงาน
ตกงานไม่มีอาหารกิน
ลูกค้าไม่มีลูกค้าไม่มีนี่ เขาก็เอาอาหารมาให้เจ๊นี่ ซื้ออาหารมาลดหนึ่ง มาให้ช้าง
มาช่วยกันนะคะ
ครับผม
คนละคันสองคันหรือ
จ้า
ป้อนก็ยังดีนะคะซื้ออาหารนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะช่วยช้างกันค่ะช้างเป็นสัตว์ที่น่ารักมากปางช้างคลองภูนะคะเชิญชวนค่ะใช่นะคะ
อ๋อก็ขอขอบคุณเจ๊บุ๋มนะคะ ที่ใจดีเอาอาหารมาเลี้ยงน้องช้างทั้ง11เชือกนะคะทีนี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วคือสนใจคนไหนอยาก ร่วมทำบุญกับช้างก็เชิญได้นะคะ ที่ปางช้างคลองภูค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้ะขอให้โชคดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะฝาก
จ้ะ
ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
จ้า